สวัสดีครับ พบกันกับ Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับผมนะวิดีโอนี้ก็จะเป็น เคลียร์ สเตท Mission ของภาค เซเว่น กันต่อนะครับผมนะ จากคราวที่แล้วนะครับผมก็ เคลียร์ Stage Mission มาจนถึงช่วงปลายทางกันนะครับผมนะก็อันนี้ก็ถึง mission ยี่สิบ กันแล้วนะครับผมนะ อันนี้ก็จะนับถอยหลังนะครับผมนะอีกไม่กี่ mission สุดท้ายนะครับผมนะก็จะจบของในส่วนของโลกภาคนี้นะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเราเหมือนเดิมครับก็จะมาทวนกันต่อเหมือนเดิมนะครับนะว่า mission ที่ผ่านมาเราทำอะไรไปบ้างนะครับผมนะซึ่งบางส่วนผมก็ทำในวิดีโอคราวที่แล้วไปนะครับผมนะอันแรกคือใช้การ์ดเวทมนต์สี่ครั้งในหนึ่ง duel นะครับผมในการสู้กับโรมินนะครับผมนะอันต้องขออภัยนะครับคราวที่แล้วก็ผิดพลาดในการสื่อสารนิดหน่อย นะอันที่สองคือเอาชนะภายในหก turn สามครั้งนะครับผมนะอันที่สามคือเอ่อใช้ตัวละครลุกนะครับผมใช้ skill สามครั้งในโลกนี้นะครับผมนะอันที่สี่ก็คือชนะสามครั้งใน turn ฝั่งตรงข้ามนะครับผมนะแล้วก็สุดท้ายคือชนะสิบสองครั้งนะครับโดย mission ที่ชนะ ภายใน turn ฝั่งตรงข้ามในนี้ของโลกนี้เนี่ยผมทำออกมาแยกไว้ต่างหากแล้วกันสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจนะว่าชนะใน turn ฝั่งตรงข้ามเนี่ยต้องทำยังไงนะครับก็ผมมีทำเอาไว้แยกอยู่นะสำหรับใครที่ยังงงอยู่อะไรอย่างนี้นะครับก็ไปหาไปดูกันได้นะครับ เอาละครับเราก็จะมากันที่เอ่อ mission ยี่สิบเอ็ดกันนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับผมนะ อันแรกคือชนะ ยูกะเลเวลสามสิบนะครับผมติดต่อกันสามครั้งนะครับผมนะเงื่อนไขอันนี้คือต้องห้ามแพ้ใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องชนะสามครั้งติดต่อกันนะอันที่สองอันที่สองคือได้รับการ์ด monster ธาตุมืดห้าใบนะครับอันนี้ก็ตีตาม bot ตาม เอ็น พี ซี ก็น่าจะ drop นะหรือว่าไปแลกการ์ดเอาก็ได้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่าเอ่อ monster ธาตุมืดในโลกนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมนะอันที่สามคือเอาชนะสามครั้งนะครับผม โดยใช้ตัวละคร monster ธาตุมืดนะครับผมสู้กับยูกะเลเวลสามสิบโดยใช้ตัวละครโซเกสึนะฮะอันนี้ก็คือต้องใช้โซเกสึเนี่ย จัด deck ที่เป็น monster ธาตุมืดล้วนนะครับผมเอาชนะยูกะเลเวลสามสิบสามครั้งนะครับ แล้วก็อันที่สี่คือทำการ battle นะครับผมนะ damage สะสมนะ แปดหมื่นสี่พัน แต้มนะครับก็เป็น mission ที่ใช้ตัวละครแค่สองตัวหลักก็คือ ไอ้เอ่อ ที่เกี่ยวข้องสองตัวก็คือใช้โซเกสึนะครับผมนะจัด deck monster ธาตุมืด นะครับแล้วก็ เอาชนะยูกะเลเวลสามสิบให้ได้นะครับแล้วก็ต้องชนะแล้วก็มี mission ที่ชนะยูกะเลเวลสามสิบเนี่ยติดต่อกันสามครั้งจริงๆต่อ mission เนี่ยคือใช้ใช้ได้ของโซเกสึมันก็พอได้อยู่แหละแต่อย่างที่บอกอ่ะคือผมบอกแล้วว่าไอ้ช่วงท้ายๆเนี่ย mission เนี่ยค่อนข้างจะอาจจะยุ่งยากอะไรตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเป็นไปได้คือ ถ้าจะเล่นในโลกนี้ทำจริงๆคุณต้องเปิดบล็อกนะคุณจะไปเปิดฟรีเดียวมันมันต่อเนื่องเนี่ยตอนนี้ก็คือน่าจะไม่ได้แล้ว นะครับ เพราะว่าการ์ดมันค่อนข้างจะ mission มันอาจจะค่อนข้างจะจำกัด อย่างอันเนี้ยคือเขาจำกัด monster ธาตุมืดเนี่ย ถ้าเราไม่ได้หา deck เอามาใช้อะไรเงี้ย ผมว่ามันก็ลำบากอยู่นะครับ ไอ้ครั้นที่ว่าเราจะเอาแบบ monster ตัวใหญ่ๆมาอะไรเงี้ยมันก็เหนื่อยอยู่นะฮะ อันนี้ผมบอกนั่นเฉยๆนะ เนี่ยครับ ก็ ถามว่ามันพอได้ไหมก็น่าจะพอได้ นะครับ ธาตุมืดอ๋อธาตุมืดเก่งๆก็พอได้อยู่อย่าง Curse of Dragon ก็พอได้อยู่นะ มันเลเวลห้าเอ่อยามิรูเลอร์อันนี้ผมเดือดได้อยู่แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเซเว่นร้อยเมเชียก็ใส่ไป เอ่อด้านเน็ตคริสเซนฮอก็โอเคนะที่โยไลมอนสเตอร์เทน อ๋อ Face up light to build on field โอเค ก็จัดเอ่อจริงๆ Legend ตัว Monster Legend เนี่ย ส่วนใหญ่ของเราจะเป็นธาตุมืดทั้งนั้นเลยนะครับ ก็จะมี Red Eye Black Dragon Dark Magician อันนี้แจกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มี Demon นะฮะ Demon หกดาวที่ไปเปิดในซอง bundle เอานะครับ อันนี้ผมก็คงใช้ Dark Magician ไปก่อนแล้วครับ แล้วก็มีการรู้ด้วยก็ไม่น่าจะติดอะไรอยู่แล้วนะฮะ อันนี้ก็ใส่ไปสองใบก็ได้นะครับ เอ่อ ปุ๊บ ปั๊บ นะครับเอ่อส่วน monster ธาตุมืดที่เหลือเราก็เอามาลงแบบเอ่อสังเวยเอานะฮะ ก็คงไม่น่าจะติดอะไรอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวใหญ่เราลงกี่ตัวแล้ววะ ตัวใหญ่เรามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดใบ แปดใบผมว่าสัดส่วนที่มองนะ ผมมองนะว่าสัดส่วนที่ คิดว่า อ่าพอได้เนี่ย จริงๆก็คือ ควรสักประมาณสัก monster level สูงเนี่ย สักสิบใบแล้วกันนะครับ แล้วก็เอ่อเลเวลกลางๆ น้อยๆอ่าสัก สักยี่สิบใบ อันนี้อัตราส่วนนะ อันนี้ อันนี้คือแบบอัตราส่วนที่พอจะเป็นไปได้อยู่บ้าง นะครับ แล้วก็เอ่อ ใช้การ์ดไหนที่พอนั้นได้บ้างก็ โอเคฮะ อันนี้คือผมจัดประมาณนี้นะ คือพยายามแบบเน้นตัวเล็กแล้วก็เอาตัวใหญ่ลงมาตีให้ได้นะครับ ประมาณนี้ แต่อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะชนะสามครั้งติดหรือเปล่านะ ถ้าทำไม่ติดก็ไปแก้ตัวเอาใน เอ่อใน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 ทีหลังแล้วกันนะครับ นะส่วนอีเวนต์นี่ผมไม่รู้นะหรือเปล่านะ แต่ว่าผมก็ไม่กล้าทำเดี๋ยวผมไป เพราะว่าอีเวนต์นี่คือมันทำเป็นแบบ จี อาร์ Rush อยู่นะฮะ อันนี้ผมก็คงใส่แค่หนึ่งเพราะว่าเลเวลตันหมดแล้ว คือโลกเนี้ยเลเวลมันตันง่ายมากครับ เพราะว่ามัน level up แค่ถึง ยี่สิบ มันไม่เหมือนแบบตัวละครในโลกอื่นที่มันไปถึง สามสิบห้า สามสิบ อะไรเงี้ยนะครับ ดังนั้นโลกของภาคนี้เนี่ย ตัวละครมันก็น้อยอยู่แล้ว แล้วพออัพเวลมันก็ค่อนข้างไวด้วย มันก็เลยทำให้แบบว่ารู้สึกว่า เออ มันไวจริง <laughs> หมดไวแป๊บเดียวไวเนี่ย นะครับ ถ้าหาเก็บเพชรก็คงไม่น่าจะเหมาะเท่าไหร่นะ ฟาร์มไม่ได้แป๊บเดียวมันก็หมดอ่ะ เออ นะครับ อันนี้ผมต้องลงสังเวยมอนไปหนึ่งใบก่อน เพราะว่า ใจจริงก็ พยายามผมพยายามให้มือเหลือน้อยที่สุดเพื่อที่ผมจะจั่วให้ครบห้าใบได้ในทุก turn นะครับส่วนการูนี้ผมยังไม่กล้าลงเพราะว่า อ่าเผื่อเอาไว้ buff ตอนมี Dark Magician ลงในสุสานแล้วอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะช่วยได้เยอะอยู่ เพราะแค่ สองพัน ก็คือมอนในในอันเนี้ยในในภาคเซเว่นเนี่ยคือต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเด่นในเรื่องของเอ่อค่าพลังนะครับ base พลังที่แบบ สองพันห้าร้อย อะไรเงี้ยคือค่อนข้างจะอยู่ง่ายอยู่รอดอยู่แล้ว นะครับ ก็จะมอง มองแบบว่า โอ้ย Curse of Dragon ก็ได้วะไม่เป็นไร อืมจริงๆผมว่ามันต้อง ให้มันเหลือสักหน่อยนึงอ่ะ เออ อืม ทีนี้พอตัวใหญ่มาตัวเล็กไม่มาอะไรเงี้ยเราก็ เราไม่ค่อยลงได้หมดมือเท่าไหร่มันมันไม่ค่อยลงได้ลงได้เต็มหมดมือ มันก็ลำบากอยู่นะ <laughs> จริงๆอะ เนี่ยโอ้โห มาทำไมก่อน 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 ต้องลงแล้วล่ะเราจำเป็นต้องลงแล้วล่ะ มาทรงนี้จำเป็นต้องลงแล้วล่ะ ตีไปเรื่อยๆ อืม อันนี้ก็คือเราหมอไว้มอนไว้ตัวเองนะครับ ไม่ได้มีอะไรหรอก อยากเคลียร์มือมากกว่า อยากเคลียร์มือมากกว่า โอเคครับ เออว่ะมันมีธาตุมืดตัวอื่นด้วยนี่หว่าที่เอ๊ะแต่มันเผาปีศาจตัวนั้นมันธาตุมืดหรือธาตุแสงวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ ผมลืมไป มันมีใบหนึ่งที่ โอ้ธาตุแสงโอเคโอเค Royal River Glow โอเคธาตุแสง อ่าโอเคธาตุแสงจะได้รู้ ผมก็ว่าอยู่เอ๊ะทำไมมันไม่มีมาวะ เป็นธาตุแสงนี่เอง อืม มือไม่แย่ มือไม่แย่ ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ระดับหนึ่ง พอได้นะ ในส่วนตรงนี้ ผมมองว่าใช้ได้อยู่ อ่า ถ้าทิ้งสองใบใช่ป่ะ โจะโจะโจะเข้าไป แต่ก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอก ผมมองว่าอย่างนั้นนะ ก็หมอบไป แล้วก็ตีโป้งๆเข้าไป อืม อืม อ่ะ โอเค อันนี้ก็น่าจะไม่น่าจะติดปัญหาอะไรละ ขอลอง Dark Magician สักหน่อยแล้วกัน อืม โอเค ตีปิดไปเลย เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ชนะสองครั้งติดแล้วนะ สองครั้งติดแล้ว ครั้งนี้ อ่า ถ้า consecutive เนี่ย คุณจำไว้เลยว่าต้องชนะติดต่อกันนะครับผมนะ ถ้าระหว่างนั้นแพ้ แพ้ไปเนี่ย ก็คือต้องนับใหม่หมดเลยนะครับ ต้องนับ นับเริ่มใหม่เลยหมดเลยนะครับ มันจะมี mission ในของภาค ดี เอ็ม น่าจะเป็น mission ที่ขึ้น สามสิบ หรือเปล่า ผมจำไม่ได้ละ ที่ต้อง consecutive ชนะติดต่อกัน สิบห้า ครั้ง สิบ ครั้งอะ อันนั้นในสมัยนั้นคือค่อนข้างยากเลย แบบ แบบยากนะ คือต้องเล่นมือเองแล้วแบบว่า deck คือต้องแบบดีจริงๆอะไรเงี้ย จะแบบ auto อะไรงี้ไม่ได้ เพราะว่าบางที auto ไปเก้าชนะเก้า พอตาสุดท้ายแพ้ รื้อใหม่หมด เริ่มใหม่หมดเลยครับ นะ อันนี้ยังปราณีนะ คือชนะติดต่อกันสามครั้ง แต่มือนี่ก็ไม่ได้ดีอะไรเลย โอ้แม่เจ้า โอสาวน้อย โอสาวน้อย สาวน้อยมืออย่างนี้ไม่ดีนะจ๊ะนะ อืม มาแล้ว อืม อืม ก็พอไหวอะ พอไหวแหละ ไม่ได้แย่อะไรหรอก พอไหวอยู่แหละ ต้องใช้แล้วล่ะ ส่งยามีรูเลอร์ไป แล้วก็ฟาดไปทีนึงก่อน โอเค มือก็พอได้อยู่ พอละ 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 มือค่อยๆฟื้นมาละ หืม อุบะ ฟาดสักทีดิ อืม เอาละครับ ก็ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็คิดว่า Summon Legend ไว้สักใบหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยว โอเค ฟาดไปก่อน เอาละปิดเกมเรียบร้อย อ่า เรียบร้อยครับ นะครับก็อันนี้ก็เคลียร์ไปสอง mission นะครับผมนะก็คือเอ่อชนะยูกะเลเวลสามสิบติดต่อกันสามครั้งนะครับผมแล้วก็ใช้ตัวละครโซเกสึนะครับผมเอาชนะยูกะเลเวลสามสิบ สามครั้งนะครับอันนี้คือชนะแบบไม่แพ้สักเกมหนึ่งนะก็อันนี้ก็จะได้เคลียร์ได้นะครับทีนี้จะเหลือทำ damage จากการ battle เนี่ย สี่หมื่นแปดหมื่นสี่พัน แต้มนะครับแล้วก็ ได้รับการ์ด monster ธาตุมืดห้าใบนะครับอันนี้ก็ไม่ยากนะฮะก็ที่เหลือก็ไปลุยตีกันเอานะครับในส่วนตรงนี้นะครับเอ่อผมก็จะขอเปิดหน่อยแล้วกันนะเพราะว่านานๆทีก็ได้แล้ว พอดีว่าอยากได้ demon ด้วยนะครับก็ bundle นะอันนี้ก็เข้าเข้าไป bundle ก็ได้ นะครับเข้าไป bundle เนี่ยมันจะมีให้เลือกอยู่นะครับ Rush Duel เนี่ยก็มีหลายใบอยู่ นะครับก็อันนี้มันจะเปิดเป็นซองล่าสุดผมก็จะขอใช้สิทธิ์เอาเป็น demon นะครับ อืม อืม โอ้ได้การ์ดกับดักดีด้วย ว้าว ได้ของเสริมได้ของเสริม โอเคนะครับ ก็ได้เสริมข้อเสริมค่อนข้างดีอยู่แล้วนะก็ใช้ได้อยู่ โอเค อันนี้นะครับ ก็ได้รับ monster การ์ดธาตุมืดห้าใบก็คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะครับ เมื่อกี้ก็เคลียร์กันด้วย เอ่อ เปิดซองนะครับ อันนี้เปิดซองหาของ นะฮะ ก็จะเหลือแค่ Battle Damage นะครับผม แปดหมื่นสี่พัน แต้มนะครับ ก็อันนี้ก็เดี๋ยวจะปิดท้ายด้วยการตีบอทนะครับ แบบ auto นะฮะ ก็จะเคลียร์จบในวิดีโอนี้ไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยววิดีโอหน้าเราก็จะมาลุยกันต่อนะครับผมนะสำหรับ เอ่อ เคลียร์ Stage Mission ของภาค เซเว่น กันนะครับ ก็นับถอยหลัง นะไม่นาน นะครับ ก็เรียบร้อยกันไปแล้วนะครับผมนะสำหรับ เอ่อเคลียร์นะครับผม State Mission ของภาคเซเว่นกันนะครับผมก็วิดีโอหน้านะครับผมก็จะไปลุยกันต่อนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบไปเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับผมนะสวัสดีครับ